สวัสดีครับผมพวกเราช่องไอไนครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Tekken ภาคที่ 6 กันนะครับ มาเริ่มกันเลย
Get ready for the next
เดี๋ยว เปิดไปหน้าแรกนานเกินไป เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคมาต่อกัน กด start แล้วก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องไอไนด้วยนะครับ ผมจะมาเล่นโหมด arcade นะ มาเริ่มเลย ผมจะมาเอาตัวไหนดีเอ่ย ขอลองเล่น ตัวแปลกๆเลยแล้วกัน
Panda.
แพนด้า จะไม่เล่นแพนด้า
Ready for the next battle.
มีแพนด้า เจอแล้วเว้น โอ้น่าโอ้น่ากลัวมาก
Fight.
เจาะปั๊บให้ ปัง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  เฮ้ยอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ เรียบร้อยแค่
You win.
ต่อไป
Round two.
รอบที่สอง
Fight.
ตบก่อนทีนึง ตบก่อนตบก่อน ตบก่อนตบก่อน เคาน์เตอร์เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะตบอะตบแล้วก็ อะตา เกล บอกแล้วแพนด้าอย่างแรง
Get ready for the next battle.
ต่อไป stage ที่สอง เจอลิลี่เหรอลิลี่ลิลี่ ใช่แหละ
Round one.
รอบที่หนึ่ง ไป ตบเลย โกงเกิน จะ ปะโต พาไป อย่านะโอ้โหอะไรเนี่ย เรียบร้อย
You win.
ยูวิน รอบที่สอง มาดูกันว่า เป็นยังไงเป็นไง มีแพนด้าอย่างแรง เป็นแพนด้าตบแรงเกิน เตะเข้าเลยจะเข้ามาเลยจะเข้ามาจะเข้ามา จะเข้ามาใช่ไหม กันได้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 เหรอกันได้เหรอ กันได้เหรอ กันได้เหรอ perfect อะครับ perfect
You win. Get ready for the next battle.
รอบที่สาม อะไรเนี่ย โมคุจิน เออกระบอกไม้นะ
Round
กระบอกไม้มีถือดาบด้วย เดี๋ยว จบปั๊บปั๊บมันกันได้อุ้ยอุ้ยกัดกัดกัด กัดมัน ไปเลย อย่างเงี้ย อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืม perfect ติดต่อกันสองรอบ เกิน
You win.
พันดามันแรงไปหรือเปล่า
Round
มันแรงเกินไป
Fight.
แปะ เอือเอือ พลาดได้เดียว โดนต่อยแป้ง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  ปัง ปัง ปังอ้าวกันได้กันได้เหรอกันได้เหรอกันได้ คือสกัดทันครับสกัดทันครับ เอาสกัดกลับเลย อะไร อะไร อะไรเลือดแค่นั้นจะสู้อีกเหรอ
You win.
You win.
Get ready for the next battle.
ตี คอหลุด อาร์โมคิงเป็นคิงที่ใส่ชุดเกราะว่างั้นโอ้ว้าว
Round one.
เสือเลย เจอคิงครับแต่เป็นตอน อีกร่างหนึ่งของคิงนะ อืม อืม อืมเออ ปัง แวน ปั๊บปั๊บปั๊บ ปัง อุ้ย แรง อืม อืมกันไว้กัน โอ้ยเริ่มละ อืม สู้สู้ สู้ มาดิ สู้สู้ทับซุ้ม ทุบซ้ำทับซุ้ม
You win.
ผิดผลคำใช่
Round two. Fight.
อืมอืม อืมอืม อืมเอ้ามันหลบทันอืม อืมอืม อืม อืมโดนเคาน์เตอร์กลับไหมอ่ะอืม อืม อืม โอ้ย อะไรเนี่ยเหลือแค่นั้นจะสู้อีกเหรอ เฮ้ย เอือ เอือ อืม อืม อืมเกล
You win.
You win แพนด้าชนะอีกครั้ง
Get ready for the next battle.
VS กับบ๊อบฮะบ๊อบ
I hope you're ready.
มัน จะเป็นยังไงผมไม่เคยเจอคนนี้
Round one.
เออพูดมาถึงก็ ทำอะไร ทำอะไร กันแล้วนะ เดี๋ยวก็จะ โอ้โห แรง กันได้ทุกนัดเลยกัน เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว บ๊อบโอ้ my god
You lose.
แพ้รอบนึง
Two.
ไม่นะ มาถึงก็สวนเลยแล้วกัน เดี๋ยวได้ตั้งจังหวะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะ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  อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ โอ้โอ้โอ้แรงแรงแรง ปัก ปักปักปัก ปักโอ้ย โอ้ยโอ้ยเขาจะโกงกัน ปังปัง อ่ะอ่ะ โอ้โห เฮ้ยมันครับโอ้โหบ้าไปแล้ว บับจริง
You lose. Continue.
โอเคแพ้รอบนึงผมจะมาเปลี่ยนตัวกันนะ เอาเป็น เมื่อกี้หมีแพนด้าแล้วเอาแม่เอาเลย เบบี้จินกับหมีจิน คาเซีย เอาคาเซียนะ
Kazuya Mishima.
คาเซีย
Get ready for the next battle.
คาเซียนี่จินอ่ะ มา บ๊อบทำไมมันเก่งจัง
Round one.
มาเอาไว้ ไป ต้องทำอะไร เฮ้ย อะไรเนี่ย เอา โอ้ยโอ้ยทำเคาน์เตอร์ผิด เอื้อ อย่านะอย่านะเกือบไปแล้วนะเกือบไปแล้วนะ เคล
You win.
You win.
Round two.
เฮ้ย อืมอืม อืมอืมอืม อืมเอ้ยทำไมเอ้ยอะไรนะเฮ้ย เฮ้ยหลบกันเอื้อไม่ทัน ทำอะไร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  กันก่อนกันก่อนไอเออ วิแรง โอ้ยไม่นะจะแพ้บ๊อบนี่ไม่ได้บ๊อบเก่งจัดเลยอ้า อือกาซึมะไม่
Final round.
รอบสุดท้ายตัดสิน เจาะ อืม เราตัดสินครับ โอ้โห โคตรเก่ง โอ้ย ดู ลงกลับบ้าง โอ้ เรียบร้อย แพ้บ๊อบ
You lose.
you lose
There yet. Continue.
<sighs> โอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับก็จะมาเล่นให้ดูกันว่า
Seven,
Tekken 6เป็นยังไงบ้าง
six,
ถ้าใครรู้พนันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
five,
subscribe ให้ช่อง iceni ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
three.